ไปต่อกันที่เรื่องของการยกระดับและการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าประเภทสมุนไพรไทยกันบ้างนะครับ เรื่องนี้ทางศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับได้ร่วมกับทางภาคเอกชนนะครับพัฒนาสารสกัดกระชายดำบริสุทธิ์นะครับให้เป็นการยกระดับสมุนไพรไทยเนี่ยออกไปสู่ตลาดในระดับสากลครับ เรื่องนี้ทางคุณ อุรชารัตานนท์นะครับรัตานนท์ชัยผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชนะครับบอกว่า ตอนนี้นะครับทั่วโลกได้ก้าวสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบแล้วนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยทำให้คนวัยทำงานมีจำนวนลดลงนะทางสวทชจึงผลักดันแผนงานเทคโนโลยีเพื่อผู้สูงวัยอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมการผลิตสารสกัดเพิ่มมูลค่าเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมด้านสุขภาพและความงามอย่างยั่งยืนนะครับอย่างเช่นการต่อยอดสารสกัดกระชายดำนวัตกรรมชุดตรวจคัดกรองติดตามโรคไตเรื้อรังและภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานรวมไปถึงแพลตฟอร์มสนับสนุนการเข้าถึงสารสนเทศและการสื่อสารของคนพิการและผู้สูงอายุ ล่าสุดนะครับได้ร่วมกับบริษัท Specialty Natural Products จำกัดมหาชนหรือว่า เอส เอ็น พี เอส พัฒนาสารสกัดกระชายดำบริสุทธิ์ที่มีปริมาณฟลาโวนอยด์สูงสุดนะมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสามารถช่วยชะลอวัยได้นะ ปัจจุบันทาง เอส เอ็น พี เอส นะอยู่ระหว่างการลงนามสัญญาทางการค้ากับบริษัทชั้นนำระดับโลกในหลากหลายประเทศเพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ดังกล่าวสู่ผู้ผลิตเครื่องสำอางและเวชสำอางอย่างเช่นที่ประเทศฝรั่งเศสเกาหลีอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าให้กับกระชายดำยกระดับอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากลและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอีกทางหนึ่งด้วยครับ